นี่ครับ ถนนของเรา ถ้าเดิมๆก็จะมาลำบากนิดนึงนะครับผม นี่ครับเป็นหิน โอ้ยกิ่งไม้บังเป็นหินเป็นหิน นี่ครับหิน อ๋อ นี่ครับยังมาไม่ได้ครับนี่แบบเดิมๆครับไม่มีอาวุธ อืม พูดอ่ะ พูดอ่ะเสียงอ่ะ นี่เป็นเสียง เสียงของเทอร์โบนะครับ ตอนนี้ก็ยังมาไม่ได้ครับ นี่ต้องโยนหินช่วยนั่น ออกแบบถนนโดยช่างนองครับตอนนี้ ช่างนองออกแบบถนน <laughs> ยังครับยังมาไม่ได้ ค่อนข้างจะลำบากนะครับตรงนี้มันเป็นหินหินมีแต่หินครับ แล้วรถเดิมๆที่ไม่มีล็อกนี่ ลำบากครับ ดูครับว่าจะมายังไง อืมลำบากจริงๆครับมาไม่ได้ ตอนนี้ยังมาไม่ได้ครับ สังเกตดูหินนะครับท่านผู้ชม หินนี่แบบ มันเป็นหินทั้งหมดอ่ะ นี่ นี่เอาหินไปเทิร์นด้านนู้นอีก ออกแบบถนนโดยช่างหน่องครับ นี่ออกแบบถนน <laughs> เฮ้ยเสียงนี่ไม่ต้องห่วงครับ เผาขาดเผาขาด เผาขาดเผาไส้ขาดแล้วเผาหนาไส้ขาด
อ๋อขาดดอกขาดมันบ่หมุน
แม่นบ่
ถ้าเขาไหนเขาดึงขาดอ่ะมันที่บ่หมุนเนี่ย
<laughs> โอ้ยังยังยัง ยังครับยังยังเหนียวยังเหนียว เนี่ย <laughs> โอกาสมีแต่ตอนนี้ยังเหนียวเอา เนี่ย ต้องออกแบบถนนครับ ข้ามตรงนี้ครับ ได้อยู่ป่ะที่เนี่ย นี่ครับมาได้มาจนได้ โอ้ ผม นี่มาได้แล้วครับผม มาได้มาได้ ดึงไปพุ่น ขวาขวาขวา ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน นี่ครับ พวงมาลัยแบบธรรมดา นี่โอ้ เกือบได้แล้วครับ ไปได้แล้ว น่า โอ้นี่ครับ ถนนของเรานี่ ค่อนข้างจะโหด อะไรหัก
ขวาขวา
เนี่ยครับ ได้ประมาณนี้ครับ
โอ้
ฝีมือล้วนๆ
โอ้ยเบียดไปกว่าเนาะ บ่แม่นล้อมันไปทางไหน